ทนายเอ๋มิราเผยเตรียมยื่นฟ้องครูไพบูลย์เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาพรุ่งนี้ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับประเด็นของเอ๋มิรากับอดีตสามีครูไพบูลย์แสงเดือนหลังครูไพบูลย์ฟ้องเอหนึ่งล้านบาทฐานหมิ่นประมาทซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองผ่าน เฟซบุ๊ก ไปบ้างแล้วล่าสุดทนายเก่งศรีศิวาราลอเฟิร์มได้ออกมาโพสต์ว่า save เอ๋มิราชนวิลันวานิชพรุ่งนี้กล่าวโทษคดีกระทำชำเราเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีอาญาแผ่นดินและฟ้องแบ่งสมรสกว่า ยี่สิบ ล้านกู้มาทำค่ายชื่อเอและเงินแม่เอช่วยมาให้กำลังใจเอ๋มิราด้วยนะครับโดยทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้รีโพสต์และระบุข้อความว่า แฮชแท็กทนายเก่งเนติบัณฑิตไทยทำงานไวใส่ใจลูกความแม่นข้อกฎหมายไม่พาลูกความตกม้าตาย แฮชแท็ก save เอ๋มิราอย่าพึ่งเบื่ออย่าดราม่าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเอไม่ได้เป็นฝ่ายฟ้องก่อนนะตามข่าวให้ดีก่อนจะว่าน้องในขณะที่ทางด้านเอเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจว่าเป็นไข้เนื่องจากเมื่อวานไปฉีดวัคซีนเข็มสองมาหนูไม่ได้ตอบแชทใครหนูขอโทษด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์ที่ตามเรื่องให้ตลอดนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ